สวัสดีครับพวกเราครับในช่องครอบครัวตัวกลมครับ เป็นไหม เป็นไหมพูดละ
วันนี้หมูพามาเที่ยวนะคะ นี่นะคะ ที่แรกที่หมูแนะนำมานะคะ นี่นะคะลุงเลนคิมออมแล้วก็คุณป้าเดือนก็มาด้วยนะคะ
แต่พี่จะมีดกรีดให้แล้วหนูไปลอกเปลือกออกเองนะลูก
นี่วันนี้หมูเลี้ยงอะโวคาโดนะคะ
อันนี้สุกแล้ว
หมูบอกว่าอร่อยนะคะ ลองแล้วจะติดใจ
นี่ก็สุกแล้ว นี่สุกแล้ว นี่ก็สุกแล้ว
ฮะ ดูยังไงว่าสุก
ก็มันอ่อนน่ะ ก็มันนุ่มแล้ว ลองจับดูอ่ะ
พ่อค้าตัวน้อย
ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
เขาร้องเพลงสด
ไอ้เสียงเพลงอะนะ
เสียงเพลงเราก็เอาร้องเพลงบ่อยจะตาย
อันนี้พี่เขากรีดให้ลูกเดียวลูกนี้นะทานได้เลย อันนี้เขาจะปอกทานพรุ่งนี้ก็ได้ แล้วก็จริงๆแล้วมันสองลูกนี้มัน90 บาท สองลูกนี้มัน90 บาท แต่ว่าจะแถมลูกหนึ่งเป็น100มันเกินอยู่แล้ว มันเกินประมาณ 30 กว่าบาท แค่100 เดียว ไม่เคยกัดใครเลยนะเนี่ย ลูกน่ารักมากเลย
ไปหมูพาเที่ยวที่ไหนต่อ ไหนมีที่เที่ยวแนะนำไหม
อีกสี่
ติด ปิดแมสดีๆครับหมู ไป
ได้ลงคลิปอย่าง
ฮะ
พี่แฟนได้ลงคลิปอย่าง
พี่ลงคลิปเว้นวัน
พี่บอกว่า
เดี๋ยวถ้าถึงสถานที่ต่อไปเราจะ ถ่ายให้ชมต่อนะ
คือนักร้อง
หมูจะพาพี่ไปเที่ยวไหนต่อ เราก็ถึงสถานที่เที่ยวต่อไปแล้วนะคะ นี่นะคะ หมู นี่นะคะ หมูจะซื้อบาร์บีคิวให้ชิมนะคะ
ตอนเที่ยงมาซื้ออยู่
<laughs>
ตอนเที่ยงมาซื้อสีไหม
ฮะ
ตอนเที่ยงซื้อสี
น้ำจิ้มมีครับน้ำจิ้มแจ่ว
หมูติดใจรสอาหารร้านพ่อค้าแน่นอน
ก็มันอร่อยดีอ่ะก็เลยมาสั่ง
ไหนกูเป็นปรินตรงไหนปริน
ฮะ
ครับปรินตรงไหน
ไม่รู้ไหนวะ เอ๊ะไอ้กระเป๋านี่มันก็ยุ่ง ดูดิ
ก็ใส่กระเป๋าสิ
อร่อย
นี่นะคะ
นี่เนื้อวัว
บาร์บีคิวนะคะ
นึกว่ากิวครับ
40 บาทค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงหนูยุ่งของอยู่
เนื้อค่ะ อันนี้ไก่ค่ะ อันนี้50อันนี้35ค่ะ
นี่
อันนี้20 บาท
อ่ะ เดี๋ยวเรา ตัดไปตอนให้หมูชิมต่อไปเราก็ซื้อน้ำนะคะ
มีศิลปินนะหลายคนด้วยกันนะครับ มามอบนะครับ กันแบบคนละวันวันละคน
อันนี้เหรอคะอันนี้อัญชันมะพร้าวอ่อน
นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมมาเด้อพี่น้องนะครับมาเบิ่งสู่เบิ่งนะ
อันนี้เนาะ เอากี่ขวดครับ
พี่แพนอย
ครับผมนะมาเดินเที่ยวมาเดินซื้อเลือกหากัน
พี่ น้ำขวดสีเหลืองอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นสับปะรดค่ะ
นะครับผม นะ ของใส่เกษตรอินทรีย์เฮามาก็สิเป็นของใส่ของสอยนะครับหลายๆอย่างต้องกันมือนี้นะครับผม
เป็นน้ำสับปะรดมีแต่คุณค่า ช่วยระบบขับถ่าย
เอาน้ำเสาวรสค่ะ
ยางเขาว่ากันแต่
นี่เอาน้ำสาวรสให้แม่ดีกว่า
ปากทางเขาปากทางประตูเฮา
เออน้ำเสาวรสหนึ่ง
ยางผ่านมาจักเสียพานาแพร่พี่น้องจักของกินของใส่นะครับ
หรือว่าเอา6 ขวด50 บาท
6 ขวด50 เอาไหน
น่าเที่ยวกันทีเดียวนะครับ
ไหมคะ
เอาไหนหมู
มาสนับสนุนของใส่ของสอยของฝากนี่แหละฝีมือคนไทยของเรานะครับ
<laughs> เงินเหลือกี่
เดี๋ยวเพียงของคงเดี๋ยวสิเดยางสื่อของฝากเอาไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้านอยู่ดอกนะครับ
เยอะอยู่
นั่น
<laughs> นะฮะ
เที่ยวอะไร
วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่ง
น้ำเสาวรส
อันนี้ได้ไหม
นะฮะ
เอาค่ะ
ที่ได้มามอบความสุขให้กับแฟนๆด้าน
ขวดนะคะ
ค่ะ
เวทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตโอกาสตรงนี้นะครับมอบอีกหนึ่งงานเพลงนะครับ ถือว่าเป็นงานเพลง
นี่นะคะ
ได้เงินพ่อ
เรื่องราวความรัก
เออ
50 บาท ทานอะไรไหม
ยังค่ะ
ลูกละสี่ขวดพอครับ
ยัง
อยู่กับอายแค่เห็น
มีสี่คนครอบครัวเรา
เอาให้ป้าด้วยหวะ
ที่จะเป็นอยู่ หมองใด โอ้โกเก่าๆที่เคยใส่คุยยังจำเป็นกับเจ้าบ่ถ้ามียังเว้า
นี่นะคะ
ก็บอกอายโลดเด้อถ้าใจมันเพลอ
เธอกระเป๋าใหม่นะคะ หมู เหอกระเป๋าใหม่นะคะ
สิอดเอา
คุณป้าก็
เศร้าคิดต่อ
ซื้ออีกนะคะ
กับความว่าง
ลดให้ 10 บาท เอาอีกไหมไม่ลดให้50 บาท
เดี๋ยวมีผู้ใดห้องได้ห้องซอยกันด้วยครับ
นี่ ทางนั้นก็เป็น
ผมว่าไม่ดีครับ
การแสดงร้องเพลงนะคะ
ไปลองสุภาพกับพี่น้อง
ตั้งทอดเว้น
เดี๋ยวมาลองกันว่าพี่น้องสุรินทร์สิห้องได้บ่เพลงนี้
เดี๋ยวเราตัดเราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ จะกลับไปที่รถต่อเลยนะคะ นี่นะคะมีทั้งน้ำอัญชันอะโวคาโด คุณป้าได้อะไรบ้างคะวันนี้
เอาไม่เก็บ
พี่น้องก่อนซอยกันพี่น้องก่อน
อ๋อบาร์บีคิว
เราจะเอา
ออมอยากได้อะไรไหม
รู้สึก
งั้นกลับไปเลยเนาะ เดี๋ยวตัดไปตอนกลับไป อยู่ที่รถเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินกลับรถแล้วนะคะ ทางกลับก็อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ นี่นะคะลุงเลนกับหมูนะคะ
เอาไปดูเขาแสดง แล้ว เขาแสดง ไม่ฟัง เขาไปขวัญไปดิเขาต้องไปกันหมด
มันไปนะ
ก็เห็นพี่ขวัญอยู่ไหมล่ะ
หมูบอกว่าเริ่มแสดงแล้วนะคะ เอ้ย อือหือ ไกลเนาะ ไกลอะไรพามาเดินทางเฉะ
เขาดูเขาได้เขาดู
ว่ากินบ่เป็นไรอย่าไปหากินเนื้อมันก็เลี่ยน
เขาเสพความมัน นี่ความมันเขาหมัก
มันอิ่มแค่แล้ว
มันนั่นน่ะอันย่างกินได้
ยืด
เขาไปดูกัน
ดูอะไร
เขาดูนู่น
ไม่ใช่จะแฉะบ่
เชะเดินทางดีๆวะหมู
เขาตรงนี้บ่
นี่ป้าทางนี้นี่ไม่ใช่ หมูไม่รอเลยนะคะ นี่นะคะหมู ไม่เอาไว้ที่รถก่อนล่ะ
มันจะเอาแต่น้ำนี้ไว้อะ ไปเก็บที่รถไป
เก็บที่รถอะไรพี่ถ่ายคลิป
เออไปไป
นี่
การแสดงนะ ไม่มีลิงบาบูด้วย ไม่มีลิงบาบูด้วย
โหวันนี้ ฉากอลังการมากเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะในช่องครอบครัวตัวกลม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณค่ะ